เมื่อตอนต้นปีทาง ยู เอส จี เอ กับ อาร์ เอ็น เอ ได้มีการเปลี่ยนกฎ นักกอล์ฟเวลาลูก on อยู่บนกรีนสามารถที่จะปักธงเอาไว้ได้นะนักกอล์ฟใน พี จี เอ Tour กับ European Tour หรือหลายๆทัวร์รอบโลกเนี่ยก็บางคนชอบกฎนี้ บางคนก็อาจจะไม่ชอบกฎนี้ก็ยังคงใช้กฎเดิมอยู่นะฮะ และก็ยังคงมีหลายสำนักสื่อนะครับที่ทำการวิจัยออกมาอย่างเช่น Golf Digest ว่าเราควรที่จะปักธงเอาไว้เวลาพัตต์ลูกบนกรีน หรือว่าไม่ใช้ธงดีครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้น วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งเป็นนักกอล์ฟที่เล่นอยู่ใน เอ็น ซี เอ เอ และเป็นมือหนึ่งของ Eastern Michigan นะครับ จะมาแนะนำข้อคิดว่าเธอใช้ธงหรือว่าไม่ใช้ธงเวลาพัตต์บนกรีนนะฮะนั่นคือน้องแพรวภัทรพรศรีภัทรประสิทธิ์ หลังจากที่ ยู เอส จี เอ กับ อาร์ เอ็น เอ ออกกฎเรื่องการปักธงไว้บนกรีนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
คือตอนแรกเลยค่ะโปรชานที่กดออกมาเนี่ยเพราะคิดว่าจะง่ายเลยคือเราจะพัตต์แรงเท่าไหร่ก็ได้ชนธงลงแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือมันมีสิทธิ์ที่ลูกจะแบบออกเด้งออกก็มีถ้าเรามาพัตต์กันจริงๆนะคะใช่
อืม ใช่ จริงใช่ก็คือเวลาเราปักธงทิ้งเอาไว้เนี่ยคิดว่าจะพัดแรงเลยแล้วลูกจะชนแล้วเด้งลง
ใช่ ใช่ค่ะแต่คือ กรณีนั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่คือเราต้องชนตรงกลางเป๊ะค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองจากระยะสามฟุตกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
นะ มีลายขวาใน เยี่ยมเลยกลางหลุมลองทำดูว่าถ้าสมมุติว่ามีธงแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
ก็ลงหมดอยู่ดี
ค่ะ
แต่คือความรู้สึกมันมันแตกต่างกันไหมมันเป็นเรื่องของ feeling หรือว่าเรื่องของเอ่อความรู้สึก
จริงๆเอาพูดง่ายๆเลยนะคะเวลาเอาธงออกเนี่ยสบายใจกว่า
สบายใจกว่า
เพราะว่ามันไม่มีเหมือนแบบว่า factor อื่นๆที่จะทำให้ลูกเราไม่ลง
คือมันไม่มีอะไรมาเหมือนกับขวางตาใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าหลุมมันใหญ่ขึ้นแต่นี่คือส่วนตัวที่น้องแพรวคิดถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลอง move ไปที่ระยะมากกว่า ยี่สิบ ฟุตกันดีกว่าแล้วก็ลองกันตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พัตต์ระยะ
ได้ค่ะ
ยี่สิบห้า ฟุตนะฮะซึ่งปกติเนี่ยน้องแพรวจะใช้ธงซึ่งจะใช้กฎใหม่นะฮะแต่
ใช่ค่ะ
สำหรับพัตต์เนี้ยตอนนี้เราลองใช้กฎเก่าดูไม่ใช้ธง
ได้ค่ะโปรชาน
ขาดน้ำหนักไปนิดนึง โอเคถามนิดนึงจากระยะเนี่ยยี่สิบห้าฟุตเนี่ยพอไม่มีธงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจำเป็นต้องมีธงแต่ในการที่เราเล่นเนี่ย ถ้าเรามีธงอยู่ข้างในปุ๊บแล้วเราจะมีอะไรที่แบบว่าเราจะใช้ในการชั่งน้ำหนักได้ดีขึ้นแล้วก็เห็นธงได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
พูดง่ายๆมันจะมีเป้าหมายให้เราเล็งถูกไหมเวลาจาก
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้า ฟุตซึ่งมันก็โอกาสที่จะลงนั้นยากอยู่แล้วนะเปอร์เซ็นต์น้อย
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเอ่อลองปักธงเอาไว้ดู
ได้ค่ะ
อืมลูกนี้น้ำหนักดี ตรงนี้เข้าลายแต่ขาดน้ำหนักไปนิดนึงอ่ะพอตอนนี้พอมีธงปุ๊บเนี่ยความรู้สึกเป็นไงบ้างแตกต่างกันยังไง
จริงๆความรู้สึกของแพรก็คือเหมือนมันมีอะไรให้เล็งได้มากขึ้นนะคะแล้วก็แบบมันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อ่าโอเคน้องแพรวก็ได้ลองทั้งสองแบบแล้วแบบปักธงทิ้งเอาไว้กฎใหม่นะฮะแล้วก็แบบเก่าก็คือว่าอ่าโดยไม่ใช้ธงถามถึงเรื่องความรู้สึกอีกนิดนึงของน้องแพรวคือชอบแบบไหน
ใช่ค่ะ ค่ะ สำหรับแพรแล้วถ้าพัตต์ระยะสั้นเนี่ยจะชอบเอาธงออก
อืม
นะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะลงมากกว่านะคะแล้วก็ส่วนถ้าเลย ยี่สิบ ฟุตไปแพรก็จะเอาธงไว้ที่เดิมการที่เราเอาธงไว้ที่เดิมมันจะมีอะไรให้เราเล็งได้มากขึ้นนอกจากหลุมเล็กๆอันเดียว <laughs> นะคะ
ใช่ใช่ใช่ดีเลยครับท่านผู้ชมลองไปติดตาม Golf Digest ฉบับเดือนพฤษภาคมดูนะครับว่าปักธงไว้หรือไม่ปักธงดีนะครับเพราะว่าเขาได้ทำการวิจัยมาเป็นอย่างละเอียดเลยเวไหนเหมาะสมกับท่านผู้ชมนะฮะไปลองอ่านดูครับ